หนึ่งสาม
สวัสดีครับ ผมนาย JIRACHAI แก้วมณีครับ วันนี้จะมา ทำการใช้ e-bike ทดสอบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าครับ เส้น สีแดง เข้ากับน้ำเงินครับ ระวังอย่าให้สายชนกันนะครับ เส้นสีเขียวเข้ากับสีเหลืองครับ เปิดสวิตช์ e-bike ครับ โอเคครับไปขึ้นครับสวิตช์กุญแจ เปิดครับ ติดครับใช้งานปกติครับ ก่อนจะถอดปิดสวิตช์ก่อนครับ ออกทีละตัวครับ ต่อไปเช็ค คันเร่งครับ สายสีแดงไฟเลี้ยงคันเร่ง สายสีดำสายกาวครับต่อตรงสายนะครับ สายสีเขียวเส้นสัญญาณครับ ระวังอย่าให้ชนกันนะครับ เปิด e-bike ครับ แล้วบิดคันเร่งดูครับ โอเคครับ ไฟมาครับ โอเคใช้งานได้ครับ ปิด e-bike เอาออกระวังอย่าให้สายชนกันนะครับ เดี๋ยวจะเกิดการช็อตได้ โอเคครับต่อไป เป็นการเช็ค ฮอเซนเซอร์มอเตอร์ ใส่สายให้ตรงสีนะครับ ระวังอย่าให้มันโดนกันนะครับ สายสีเหลือง เข้า เหลืองสีเขียว เข้าสีเขียวครับ ค่อยๆใส่นะครับ สายสีแดง เป็นสายไฟเลี้ยงครับ ไฟเลี้ยงเข้าขดลวดมอเตอร์ห้าโวลต์ สายสีดำสายกาวครับ เปิด e-bike ครับ หมุนมอเตอร์ดูครับ แบบนี้ มันมีปัญหาครับคือสายสีเขียวครับมีปัญหา ถ้ามันไม่มีปัญหามันจะติดกันสามหลอดครับ สลับกันโอเคครับ ทำการปิดสวิตช์ ถอดออกระวังสาย อย่าให้ได้ชนกันนะครับ ต่อไป เป็นการเช็ค ขดลวดมอเตอร์ครับ ต่อให้ตรงสายนะครับ เขียวเข้าเขียว เหลืองเข้าเหลือง น้ำเงินเข้าน้ำเงิน ระวังอย่าให้สายชนกันนะครับ ลองหมุนดูครับอันนี้ไม่ต้องเปิด e-bike ครับ โอเคครับขดลวดมอเตอร์ใช้งานได้ปกติครับ
เดี๋ยวครับ
ถอดออก จบการนำเสนอแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับ